ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Soul Knight กันอีกครั้งนะครับผมก็คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการใช้จอยเล่นนั่นเอง เพราะว่าคืออย่างที่เคยบ่นไปเนาะเกมเนี้ยมันเป็นเกม มันเป็นเกมมือถืออ่าซึ่งการที่เราจะมาเล่นบนคอมเนี่ย แล้วใช้ตัว ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ย มันเล่นไม่สะดวกครับผม มันเมื่อย เออ มันเมื่อยนั่นแหละ เอาตรงๆมันเมื่อย และยิ่งการจะมากดพวกเนี้ย การกดเนี่ยจะใช้เมาส์กดก็ลำบาก จะใช้ปุ่มกดก็มันไม่สะดวกเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าอ่ามือซ้าย มือซ้ายเราเนี่ยจะอยู่ที่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ถูกไหม ซึ่งเราจะต้องบังคับตลอดเวลาพอบังคับตลอดเวลา ปุ่มพวกนี้เราจะกดไม่ได้ครับผม อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าผม คือเราจะกดได้ปุ่มเดียวคือปุ่ม Space Bar อ่า เราสามารถกดได้ปุ่มเดียวคือปุ่ม Space Bar สำหรับการใช้ skill ปุ่มที่เหลือถ้าเราจะกดอ่ะ เราจะต้องปล่อยนิ้วจากตัว ดับเบิลยู เอ เอส ดี นั่นเอง อ่า นี่เป็นจุดที่ทำให้ผมเล่นแล้วมันรู้สึกลำบากเนาะ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำผมก็จัดจอยมาครับผมจัดในเอ่อ Shopee นี่แหละ เออ จัดมาแบบกากๆเลยนะ <laughs> คือเคยจัดดีๆแล้วมันพังอ่ะ ผมก็เสียใจว่ะ อย่างที่ผมเคยบ่นไปรอบแล้วนะผมใช้จอยเครื่องสวิตช์มา แล้วตอนนี้มันหลอน คือมันเดินเองเว้ยอนาล็อกมันเดินเอง ซื้อมาตั้งสองพันกว่า แล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว มันหลอน ขี้เกียจซ่อม ขี้เกียจไป เอ่อทำอะไรเนาะ ก็ซื้อใหม่เลยครับผม ใช้เอ่อเงินแก้ปัญหา แต่เราก็จัดไปตามงบ คือมันเหมือนผมซื้อมาเล่นเกมนี้เกมเดียวอะเกมอื่นมันไม่ได้ใช้จอยนะตอนนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำตัวนี้ครับผมเป็น ก็เข้า Shopee ไป search เลยครับจอยเกม พี ซี ก็มาเจอกับตัวนี้นี่ผมไม่ดู โอ้โห ดูราคาครับผมคุณดูราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท นี่เน้นๆ ดูจอย Xbox สามหกศูนย์ เวลาเล่นเกม พี ซี แนะนำให้ใช้จอย Xbox นะครับผม เพราะว่าเกมส่วนใหญ่ใน พี ซี จะเป็น control ของรูปแบบของ Xbox เป็นส่วนใหญ่ อ่า คุณก็จะไม่มีเจอปัญหาเวลาที่กดบางเกมกด A บางเกมกด B เนี่ยแล้วมันไม่ตรงอะไรเงี้ย แนะนำให้ใช้จอย Xbox แล้วก็มันเข้ากับ Steam ได้ดีด้วยเนาะ อ่า ถึงมันจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทก็แล้วแต่ ก็เขาจะมีตัวเลือกสีขาวสีดำเนี่ยเนี่ย ก็ใช้เป็น พี ซี Only นะครับผม ถ้านี้น่าจะ support กับตัว Xbox ด้วย แต่เราไม่ได้ใช้ตัว Switch นี่ ก็ไม่คุณจะเอาก็ได้ แต่ผม เข็ดละ เออ หลอน เนี่ย แต่อันนี้ก็ดีนะที่มันไร้สายเนาะ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่อง เล่นๆอยู่แบตหมดอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ต้องรอก็ไปหาสายมาเสียบชาร์จแบตอยู่นี่ และยิ่งมันราคาถูกก็ มันก็อาจจะหมดไวกว่าปกตินั่นเอง ก็ถ้าผมแนะนำผมจะแนะนำเป็นตัวนี้ครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนแรกผมก็เอ๊ะ นี่นะ มันเพิ่มระบบสั่นแบบคู่ด้วยมอเตอร์ นี่ ก็คือน่าจะเพิ่มระบบสั่น แบบคู่นี่แหละ แต่คือ ประเด็นคือมันเพิ่มแค่ไม่กี่บาทครับผมเนี่ย จากหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเป็นสองร้อยเก้าบาทเนาะ เออ นี่ผมก็ซื้อตัวนี้มาครับผมนี่ ก็มีสองตัวสีขาวกับสีดำ สั่งไปประมาณ สามสี่ วันก็มาถึงละ แต่ถ้าใครอยู่กรุงเทพได้ สองสาม วันเนาะ ก็จัดมาครับผม รวมส่งก็เนี่ยผมสั่งตัวเนี้ยรวมส่งอยู่ เอ่อ สองร้อยสามสิบกว่าบาทนะครับผม เพิ่มค่าส่งอีกนิดหน่อยเนาะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรกับราคาแค่นี้เนาะ คือถ้าคุณเคยซื้อจอยจริงๆอ่ะ ไอ้แบบนี้มันโคตรถูกเลยผมบอกเลย ผมโดนมาหลายอันแล้วนะ พันสี่อันนึง สองพันกว่าอันนึงนะครับผมนะ เออ นั่นแหละ แล้วสุดท้ายมันก็พังเหมือนกันนั่นแหละ มันหลอนเหมือนกันนั่นแหละครับผมนะ เบิ้ลบ้างหลอนบ้างเนาะ ก็ จัดตัวนี้มาไม่เสียหายอะไร สองร้อยเก้าบาทครับผม เดี๋ยวผมจะ อ่าสำหรับใครหาไม่เจอผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะ นะ ตัวนี้ เนี่ยมันเพิ่มไม่กี่บาทอ่ะ ก็แนะนำเนี่ย หรือใครจะเอาอันนี้ก็ได้ ไม่รู้อ่ะ คุณก็ไปลองกันเอง ส่วนการใช้งานนะครับผม เออ ไม่ได้ทำ ผม ผมซื้อมาปุ๊บ แกะกล่องปุ๊บ เสียบปุ๊บ มันก็ใช้ได้เลยนะ ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง มันใช้ได้ทันที เออ ไม่ต้องลงโปรแกรม ไม่ต้องอะไรสักอย่าง ใช้ได้เลย อ่ะ กลับมาดูที่เกมกัน ปึ้ง นี่ ตอนนี้ผมเซตไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีเซตเนาะ ก็ ผมเล่นตัวนี้ผ่าน แอล ดี Player นะครับผม แอล ดี Player เวอร์ชันเก้า อ่ะ พอเสียบปุ๊บเนี่ยมันขึ้นนี่ ขึ้น ขึ้นเลยเห็นไหม นี่ตอนนี้ผมเสียบละ อ่ะ แล้วก็จากนั้นคุณก็ไปกดที่ ไม่ต้องตั้งค่าเนาะ แป๊บหนึ่งครับ อ่า โอเค คุณก็กดด้านขวานุนแท็บ ถ้า ถ้าไม่มีแท็บนี้ก็กดที่ลูกศรนี้ เห็นเมาส์ผมไหม เมาส์ผมนี่ กดปึ๊ก แล้วกดตรงรูปแป้นพิมพ์นี้ครับผม แล้วกดรูปจอย ปึ๊ก อ่า มันก็เป็นอย่างนี้ อ่า เป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็สามารถตั้งได้ตามสะดวกเลย เพราะว่ามันถนัดใครถนัดมันเนาะ การควบคุม ก็อยู่ตรงนี้ อ่า ตัวเลื่อนตัวควบคุม อ่า เนี่ย คุณก็กดลากมาวางเลย ตรงนี้ นี่ ทีนี้คุณก็สามารถใช้อนาล็อกซ้ายในการเดินไปเดินมาได้แล้ว แล้วก็ส่วนปุ่มเนี้ย ตรงเนี้ยก็ใช้แค่เนี่ยครับผม สำหรับปุ่มทั่วไปตัว A เนี่ย คุณอยากได้ไหนคุณลากไปวางเลย อ่า สมมติว่านี่ตัว X เนาะ นี่ผมกดตัว X อ่ะ ผมก็กดปุ่ม A ลากไปปึ๊ก ไม่เป็นงี้ คุณก็ไปกดปุ่ม X ที่จอยครับผม นี่เห็นไหมขึ้นละ แค่นี้ เนี่ยส่วนส่วนตัวนี้ผมจะไม่แนะนำว่าต้องใช้ปุ่มไหนปุ่มไหนนะแนะนำแค่ตำแหน่งเนาะก็เพราะมันแล้วแต่บางคนเขาถนัด บางคนคุณอาจเล่นคลาสนู้นคุณอาจจะถนัดกดแบบนี้คลาสอย่างผมเล่นคลาสเนี้ยผมเล่นชิโนบิเนี่ยผมจะกดแค่สอง skill เนาะที่กดบ่อยก็คือ ตัว skill charge กับตัว skill summon เอ่อ summon เงาอ่า ผมก็เอาไว้ที่ อาร์ ที กับ แอล ที เพราะว่ามันจะอยู่ที่ นิ้วชี้มือซ้ายกับมือขวาอ่านั่นแหละ ส่วนตัวเนี้ยผมเอาไว้ที่ A กับ B A กับ B นี่ต่างกันยังไง A กับ B นี่ต่างกันตรงนี้ครับผมเนี่ย อ่านี่เนาะ สำหรับปุ่มทั่วไปคือผมใส่เป็นตัว A อ่าคือปุ่มเนี้ยถ้ากดค้างมันก็จะชาร์จแต่ถ้าเป็นปุ่มเนี้ย ตัว B เนี่ยผมใส่เป็นตัว เอ เอ เนี่ยนะสร้างลากมาแล้วก็กดปุ่ม B ในจอยเนาะคือปุ่มเนี้ยถ้ากดค้างอ่ะมันจะกดรัวๆครับผมมันจะไม่ชาร์จแบบตัวนี้อ่านึกออกไหม อ่าคือในกรณีที่เราอยากกดตีธรรมดาแบบตีธรรมดาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็กดค้างไปมันก็รัวๆไปแต่ถ้าปุ่มเนี้ยถ้าปุ่ม A เนี่ย เรากดค้างไปอ่ะมันก็จะเป็นการชาร์จนั่นเองอ่า เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่วนตรงนี้ใส่ไว้ทำไมนั่นแน่มันก็ต้องใส่นะครับตรงเนี้ย ลองใหม่ไง เวลาเซิร์ฟหลุดมันจะขึ้นสองปุ่มแล้วก็เป็นลองใหม่กับกลับไปหน้าหลักก็อย่าลืมใส่สองปุ่มไว้ตำแหน่งนี้ด้วยอ่า ส่วนตรงนี้แผนที่ แผนที่กับตรงนี้ผมใส่เป็น อาร์ บี อ่า ก็สามารถกดแผนที่ได้หรือว่าเวลามีหน้าต่างก็จะกดปิดมันก็อยู่ตรงนี้เนาะ ส่วนสลับนี่ผมใส่เป็น แอล บี ครับผมก็คือสลับอาวุธอ่าแล้วก็อีกปุ่มที่เราจะใช้งานก็จะเป็นตัวนี้ครับผม คือการกดตรงนี้เพื่อเปิดของสวมใส่นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้จะเอาปุ่มอะไรใส่แล้วผมเต็มแล้วผมก็ใส่เป็นปุ่ม อนาล็อกขวาอ่าผมใส่เป็นอนาล็อกขวาก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมา ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราลองใช้งานกันดู ถ้าใครจำไม่ได้ก็เปิดไว้ก่อนมันก็ยังเห็นปุ่มอยู่เนาะ ลองใช้แต่ข้อเสียคือ ข้อเสียคือมันจะมีปัญหาตรงนี้ครับผมอันนี้ผมใช้จอยเนี่ยข้อเสียคือมันจะมีปัญหาตรงนี้ คือเวลาเลือกของเราต้องใช้เมาส์ครับผมนะ เพราะว่ามันไม่มีปุ่มมัน มันเลื่อนไม่สะดวกมันรุงรังเนาะเรา เวลาเราจะเลือกของอ่ะหรือว่าเราขายของอ่ะเราก็มาจับเมาส์ซะหน่อยดีกว่าอ่านั้น แต่ว่าเวลาเราลงดันเราฟาร์มเนี่ยแนะนำให้ใช้อนาล็อกโหเนี่ยเดินโคตรชิวผมบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองลงกันสักด่านครับผมทดลองใช้งานไป นี่ นี่อันนี้ถ้าผมกดอนาล็อกขวาก็เปิดนี่ส่วนผมจะปิดปุ่มนู้นผมก็กดเนี่ยแอปอ่า โอเค เราลองลงหอคอยไหมนะเดี๋ยวผมดูนี่ก่อนเฮ้ยหกโมงนี่ว่ะ ผมไม่มีดาบแดงครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าช่วงหกโมงถึงสองทุ่มเนี่ยผม ไม่ค่อยได้เล่นเกมเนาะ ก็ไปกินข้าวไปใช้อะไรนะ Family Time ครับผมเนี่ยเออป้อมลกล้างครับผม มาขอเอาง่ายๆผมสู้ไอ้อัศวินดำเนี่ยไม่ถึงห้าตัวนี่ขึ้นได้ไหมอ่ะ เตรียมลุยครับผม ก็คือมันช่วงนี้คนมาเล่นเยอะเนาะก็เลยน่าจะขึ้นอย่างนี้เพราะว่าผมเล่นดึกๆอะผมไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย ที่คนบ่นกันอะผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นเนาะเพราะผมเล่นดึก ลองใหม่อ่ากด ตอนนี้ผมใช้จอยนะครับผมไม่ได้จับเมาส์เลย นี่ก็ลุยโอ้ยลืมเสก ลืมเสกตัวครับผม เดี๋ยวเสกตัวก่อน ยังไม่มีอาวุธเลยนะตอนนี้ใช้เป็นดาบคู่นี้ธรรมดานะเพราะว่าดาบคู่นี้มันจะเพิ่ม ความสามารถของลูกสมุน อ่าสามตัว เอ่อเออ เปลี่ยนอาวุธแล้วก็บัฟก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า บัฟเสร็จแล้วก็เปลี่ยนอาวุธกลับ เปลี่ยนอาวุธกลับก่อนแล้วโอ้ เอาก่อนเปลี่ยนอาวุธกลับครับผมแล้วก็กด ซัมมอนมาอีกตัวดึงอ่าเป็นสี่โอเคพร้อมลุยไป มาขอทีเธอดาบแดงอะอยากได้ดาบแดงอะคนอื่นเขาใช้กันหมดแล้ว คือยังไม่ต้องพูดถึงว่า ยังไม่เรายังไม่คุยกันเรื่องว่าออฟไหนดีไม่ดีนะดาบอะ คุณยังไม่มีดาบสักอัน <laughs> คือมันเป็นเวลาที่ผมไม่ได้เล่นนะไอ้ที่ช่วงดาบมันนะ เรื่องมันเศร้า ก็เลยไม่มีไม่มีก็ไม่ใช้อะ ช่างมัน ชิวๆเนี่ยมันเล่นสบายครับผมเพราะว่า คือการที่คุณเล่นเกมแนวเนี้ยเกมทรงเนี้ย เกมที่มันต้องเดินไปเดินมาเงี้ยจริงๆอ่ะมันจะเล่นง่ายถ้าเราใช้เมาส์เดินไง แต่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้เมาส์ขยับเดินได้เนาะมันต้องใช้ตัวอนาล็อกนะ ทำให้ถ้าเราใช้จอยอ่ะผมบอกเลยสนุกขึ้นเยอะ ตีไปเอ่อผมว่าตอนนี้คุณเล่นอ่ะความ ตอนนี้คุณเล่นอ่ะความสนุกที่คุณได้รับคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้จอยแล้วใช้อนาล็อกในการเดินนะผมบอกเลยความสนุกคุณเพิ่มมา อย่างเงี้ย ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเออ เพราะมันเดินสะดวกครับผม ดูหนังดูหนังไปอีกชอหนึ่งด้วยสบายเลย ไม่ต้องมากดคอยกดโคตรน่ารำคาญอ่ะ ก็มีปุ่ม เรื่องปุ่มเราก็ผมสอนที่เซตแล้วนะคุณก็ต้องเซตกันเองว่าคุณอะ ถนัดแบบไหนเออ คือด่านนี้โคตรเกลียดเลยมันมีใยแมงมุมไป ชอบทำให้ช้า บางทีนะเดินช้า แบบว่า เป็นอะไรว่าเดินช้าจังวะไอสัตว์เลี้ยงมันเดินบังลายเราเว้ยเออ อย่างแค้น <laughs> เดินอย่างช้าเจอสัตว์เลี้ยงบังลายครับผม โอ๊ย ไม่ได้ โอเค โอ้ โลภครับผมตอนนี้ก็ต้องจับจับเมาส์ซะหน่อย เออ ปึ๊บ ไม่คุณเห็นว่า ผมเคยลงแค่วันเดียวนะวัน เมื่อวานอะแต่ว่าลงแบบว่าแค่ช่วงทุ่มถึงสองทุ่มอะ แต่ว่า เออคุณต้องดูนะ หกโมงถึงสองทุ่มเนี่ย มันแป๊บเดียวนะครับผมเพราะว่า ไหนมันจะมีเรื่องของการหลุดเรื่องของอะไรมาอีกเนาะทำให้มันลงได้แค่ ไม่กี่รอบเท่านั้นแหละเออ ไหนจะหลุดไหนจะค้างอะไรเนาะช่วงนี้คนมันเยอะ เออ ไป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  จริงจะไปไวๆก็เดินเดิน สู้บอสเลยก็ได้นะผมว่า แต่เนี่ย ผมก็ยังเก็บเลเวลไงเก็บค่าไอ้ ที่ได้ stat เพิ่มที่หลังจากเลเวลเต็มอยู่เนาะ เอ๊ะอะไรตก เห็นแล้วอดใจไม่ไหว ปึ๊บปึ๊บ อะ เนี่ยมันช้าเพราะมันเป็นคนอย่างเงี้ย สายเลี้ยวอะ เลี้ยวแวะตลอดเวลา แหม่ ขอยนโฉมไอ้อัศวินดำหน่อยดิ อัศวินดำหรืออัศวินแดงวะไม่รู้ นี่ เก็บหมดไม่สนลูกใคร เก็บ จริงๆคนที่ฟาเขาฟาร์มนี่อย่างนี้ชอบคนที่เขาฟาร์มจริงๆเขาคงรีบเดินไปสู้บอสเพื่อจะลุ้น ลุ้นตัวดาบแดงตกเนาะ แต่นี่เราเล่นอย่างนี้มันมันเป็นคนอย่างนี้ไงมันถึงได้ไม่กี่รอบนึกออกยัง มันเป็นคนอย่างนี้ไง นะ อ๋อ ไหนวะ เก็บหมดเก็บเกลี้ยง ไปละไปละไปไวๆละ ไปละไปละไปละ บอสละไป นั่นไงมาตามนัดไม่ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย <laughs> เนี่ยครับผมสาเหตุที่ผมบอกว่าให้เอาปุ่มสองปุ่มไว้ตรงจุดนั้นด้วยเนาะเพราะว่าเราต้องคอยกดอันนี้ด้วยครับผม เราเอาเนี่ยเราจะจับเมาส์จังหวะเดียวก็คือจังหวะเวลาเราดูของซื้อของขายของอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ถ้าเวลาเดินฟาร์มเนี่ยแนะนำถือจอยสนุกครับผมสนุกกว่าเยอะ ปะโถ ขึ้นเลยเนี่ยมันขึ้นเลยเนี่ยหัวอุ่นเลยเนี่ย เนี่ยผมเลยบอกว่า มันอาจจะได้ไม่กี่ตานะสำหรับช่วงหกโมงถึงสองทุ่มอัศวินดำดับแดง ขอได้เถอะ ผมสู้นี่ตัวที่สองตัวที่สามมั้งเนี่ย ขอเถอะ ขอเถอะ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  ขอเถอะขอเถอะ ขอเถอะขอเถอะ ยังไม่มีอาวุธกับคนอื่นเขาเลยอ่ะ นะ ได้โปรด พีซ องค์เทพสามตาทรงมาดลใจมาดรอปมาดรอปมาดรอปมา มา ฮะ ไม่เห็นได้เลยสักอย่างหลอกหรือเปล่าวะ ไม่ได้อะ ต้องลงกี่ตัวถึงจะได้เนี่ย เครียดเครียด เนี่ยครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้เนาะ กับการ สอนใช้จอยเล่นเกม Soul Knight Prequel นะครับผมก็สำหรับจอยก็ราคาแค่สองร้อยบาทเออไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็นะ ตัวนี้นะครับผมจอยอ่า อ่านี่ปึ๊บเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ซื้อจอยไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิม ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับผม